สวัสดีครับ เทพลงทุนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Main Street Capital หรือหุ้น MAIN กันครับ โดยเจ้าหุ้น MAIN เนี่ยหลักๆก็จะมีรายได้อยู่สองทาง รายได้แรกเลยนะครับ รายได้นี้เนี่ยมาจากการปล่อยกู้ โดยเจ้าหุ้น MAIN เนี่ยจะปล่อยกู้ให้กับบริษัทที่มีธุรกิจขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง เพื่อช่วยให้ธุรกิจเหล่านั้นนะครับสามารถขยายตัวและพัฒนาโครงสร้างต่างๆ โดยเจ้า MAIN นะครับก็จะได้รับดอกเบี้ยในการปล่อยกู้เป็นผลตอบแทน ส่วนรายได้ทางที่สองเนี่ยมาจากการลงทุนในหุ้นกลุ่มที่มีโอกาสเติบโต MAIN นะครับลงทุนในหุ้นกลุ่มที่มีขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง ลงทุนกระจายความเสี่ยงไปในหลายอุตสาหกรรม ซึ่งก็จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ ก็ต่อเมื่อหุ้นราคาขึ้นหรือจ่ายปันผล มาดูข้อดีของ MAIN กันบ้างครับ ข้อดีที่หนึ่งคือเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลสูง และมีการจ่ายปันผลในทุกเดือน โดยจะจ่ายปันผลปีละประมาณ ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ หรือเดือนละ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างนะครับ เรามีหุ้น MAIN สองพันยี่สิบสาม บาทนะครับ เราก็จะได้ตกเดือนละประมาณ แปดบาทสี่สิบสอง สตางค์ หรือประมาณปีละ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนั่นเอง ข้อดีที่สองนะครับ คือลงทุนในสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนเข้ามาประจำ เช่นการปล่อยกู้ และการลงทุนในหุ้น เพื่อรับดอกเบี้ยและก็ปันผลนะครับ ข้อดีที่สามเนี่ยคือกระจายความเสี่ยงในการลงทุนไปในหลายอุตสาหกรรม เพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนของอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยกู้หรือลงทุนก็ตาม และยังมีแนวคิดที่ลงทุนในหุ้นเติบโตอีกด้วยครับ สรุปครับหุ้น MAIN เนี่ยพึ่งพารายได้จากการปล่อยกู้และลงทุนในหุ้น ซึ่งจะเน้นไปยังบริษัทเล็กไปจนถึงกลาง ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงปล่อยกู้ให้กับพวกบริษัทเล็กไปจนถึงกลางนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงว่าการที่ปล่อยกู้ให้กับพวกบริษัทเหล่านี้ จะได้รับดอกเบี้ยที่มากกว่าบริษัทใหญ่ เพราะพวกบริษัทเหล่านี้เนี่ยจะต้องจ่ายค่าความเสี่ยงเพิ่มให้กับ MAIN ในเรื่องของการกู้ยืมนะครับ เพราะด้วยตัวธุรกิจเนี่ยมีขนาดเล็กนะครับ จึงต้องจ่ายค่าความเสี่ยงเพิ่มให้กับหุ้น MAIN นั่นเอง ส่วนในมุมมองของบริษัทนะครับว่าทำไมถึงต้องมากู้กับ MAIN ทั้งๆที่เก็บดอกเบี้ยแพงกว่าธนาคาร ด้วยตัวธุรกิจนะครับมันมีความผันผวนสูง การที่บริษัทเนี่ยไปกู้กับธนาคารก็จะค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ธนาคารก็ไม่ค่อยอยากจะปล่อยกู้เท่าไหร่ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงพอสมควรเลยนะครับ แต่พอไปดูงบการเงินแล้วเนี่ยถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน เพราะดูแล้วก็มีงบการเงินที่แข็งแกร่งพอสมควร และยังมีโอกาสเติบโตในอนาคตได้อีกด้วย เพราะเน้นลงทุนในพวกบริษัทขนาดเล็กไปจนถึงกลาง ที่มีโอกาสเติบโตสูงในอนาคตครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่ตัวเราครับว่าชอบธุรกิจแบบนี้ไหม ก็ถือว่ามีความเสี่ยงพอสมควรในมุมของผมนะครับ แต่งบการเงินเนี่ยถือว่าดีเลย ผู้บริหารเก่งมาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นปันผลที่มีโอกาสเติบโตในอนาคตครับผม ส่วนใครมีหุ้นตัวไหนที่อยากให้พูดถึงเนี่ยก็สามารถ request กันเข้ามาได้นะครับ อาจจะใช้ระยะเวลาในการทำนานหน่อย แต่รับรองจะทำให้แน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เทพลงทุน เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ